อะไรนะเลิกเลย
เออเลิกเลยไอสัตว์สภาพนี้
เลิกไหม ไปแบบเลิกถาวรเลยอะไรเงี้ย
ว่ากูยิงใคร ก็ดีนะกูยิงไกลกูยิงสู้ใครไม่ได้กูก็ยังไม่รู้สึกเสียเสียใจขนาดนี้
จะ
เหี้ยเจอโปรขนาดนี้กูก็ไม่ไหววะ
ปกติกูก็อ่อนอยู่เลยใช่ไหม
อ่า กูก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ไอ้สัตว์ กูก็เล่นเอาแค่ความสนุกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงต้องเล่นเอาเป็นเอาตายเดี๋ยวเพื่อนมึงต้องเล่นแบบทั้งวี่ทั้งวัน ข้าวปลาไม่ต้องกิน
ไม่ได้นำกล้วย
เล่นอยู่หน้าคอมทั้งวัน
เล่นนำกล้วยเลย
ทั้งวี่ทั้งวันน่ะ
เกมกระจอกแบบนี้นะ
เออมึงต้องแบบ
เกมกระโปงเนี้ยนะ
มึงต้องทำตัวเหมือนเด็กติดเกมในบอลมีอาร์คไอไหมได้เลย
แบบอะไรมาเหรอ
อืม
เอาอาร์คดีกว่า
มาเอา อยากได้ก็มาเอา
เดี๋ยวกูแป๊บนึงผมกำลังวิ่งไป กูได้ซิกละ
ไม่เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูได้ซิกละ ไอ้เหี้ยตาแรกที่เจอซิกไอ้สัตว์
ใช่สิ ใช่ ใช่สิบอลได้สิกแล้วนี่บอลลืมแล้วนี่
เออ ไอ้เหี้ยตาแรกเลยนะที่ได้ซิกไอ้สัตว์
ก็สะพานเดี๋ยววะกูอยากยิงคนวะ ระวังนะก็ได้วะตามเสียงได้ปะ
ไปไปไป
อยู่ห้อง
เมื่อกี้ยังไม่ได้ลั่นเลยไอ้สัตว์
ลั่นไปแล้ว อันนี้มีตัวหนึ่ง ขึ้นทางขวาไปก่อนไต่ขวาไปก่อนเลย อ้อมไปวะข้างหลังมันอยู่ตึกนั้น
สองชั้นน่ะนะ
อ่า ไป
ไปดีไปดี มันมันไปตึกด้านหน้านู้นแล้วอะ
ตาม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  ขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่ก่อน เราต้องกันเว้ยมันตายเยอะขนาดนี้
ตัวนี้จะ
บอลตึกนู้นตรงไป
ตึกตึกร้างใช่ไหม
เออ อย่ามันชุบมาแล้ว มุมนี้ อยู่มุมนี้ กูเข้าฝั่งนี้
เดี๋ยวกูดักฝั่งนี้ฮะ ถ้ามึงเข้าแล้วบอกแต่กูวิ่งตาม
มาเลย
สวย
มีปะ
มันกูเคลียร์
ออกเปล่าดูดีๆ
ออกแล้วออกแล้วแล้วออกแล้ว
ต้องอย่างนี้ดีกว่าบอล
เฮ้ยมาเคลียร์ของไอ้เหี้ยหมวกหมวกแรเยอะจังวะ
หมดยัง
แล้วมันล่อ
อย่าล้อเล่นกับระบบนะบอล
ให้มันออกไปแล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ด้านในมีเกาะมีหมวกไอ้เหี้ยนี่เต็มไปหมดเลย หมวกไอ้เหี้ยรู้จักวะ
บอลเก็บดิใช้ดิ
เต็มไปหมดแล้วเนี่ย
มาเก็บ แม็กสามสิบบอลพอว่า
ว่าเกินพอ
จะไปเกาะเร็กบอล
เหี้ยอย่างเยอะ อย่างเยอะเลยไอ้เหี้ยของล้นด้วย มึงดู นี่ขนาดเราใส่ครบเลยยังเหลือเลยไอ้สัส
เออโอเคจะไปบอล
อืม
ของแต่งเราครบแล้วโฟร์กิฟนายมียัง
ยังไม่มี
เอาไป เออ
อือพร้อมแล้วไป เลย
full option full option go go go
โอโอยังอยู่เปล่า
หืม อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเกมนี้
ไอ้คำถามโอ จบแล้วไอ้สัตว์ชีวิต
<laughs> มันยิงท้ายเกมโปร ไอ้บอล โอ้มึงยิง คนเขารู้เบิด
ไม่ได้เล่นนาน ผมไม่มีเก็บเสียงยิงดี
มันก็มีดตีดิ
ไม่มี
หัดซื้อบ้างดิ
เฮ้ยเรากลางวงเลยนี่หว่า เราติ่มนี่หว่า เราไม่มีโปรเราติ่มนี่หว่าเพื่อน
ดิ่มแล้วเข้าตึกดิ
ยังไงเราติ่มได้ดูนะ
แม็กพอบอล
ไม่ล้นล้นมาก มีตัวเหรอ
บอลบอกกูยังไม่ได้ยิงสักตัวเลย
กูยังไม่ยิงเลยสัตว์ล่ออย่างเดียวเลยกู ไอ้เหี้ยด่านนี้คือของของเหลือมากอะ ของกูล้นจัด เพื่อนกูละเตี้ยเหรอเพื่อน ไอ้โป้งติงไอ้ห่ำอะ
พวกกัน
เมื่อกี้ไอ้ห่ำมันยิงไอ้โป้งตีนนะ เรากลางวงจัดจัดเลยอะ
ต่อยผีบอลต่อยผี
น่ะมันยิงอ่ะ
มันตายยังวะไอ้หำเนี่ย ไอ้หำยิงแล้วเนี่ย
นั่นน่ะมันยิงอยู่น่ะ เฮียก่อนเลยอ่ะหมวกเฮฟวี่อ่ะ
ฟองก็ตึกนี้ไม่ดีเหรออยู่ตึกข้างเนี่ย
ไปดิ เฮ้ยไปหามตายว่ะ
ไม่ใช่หรอก
ไอ้หามโดนหมอกตาย
ใช่ ไม่รอ นี่เก็บเสียงบอล
อือของดี อือ ไปเนียนเลยสัตว์ นอนรอเลย
ยิงผีได้ไง
แต่ไม่ได้ยิงเหรอ
ผีขึ้นมาเห็นไหม เราวงมาชนนี่แล้วก็ชนอีกรอบเนี่ยจะได้รู้เราต้องไปไหน
จัดไป
อืมเป็นไงบอล
จะโนเนีย
ก็เราไปหลังตึกเราได้ยิงได้นะ
ไปเดี๋ยว กูโนเนียมากเลย ไอ้เหี้ยหมวกเฮฟวี่ไม่งอย่างเยอะเลย
ฟัง
เอ้าไอ้สัตว์ไปดึง
ทำไมมันยิงกันเลย
ไอ้ห่ามันมีเพื่อนไปดึงมาอ่ะ
เออไม่จบไม่สิ้นหรอกบอล
นั่นแหละตายเมื่อกี้
ส่องดูก่อน บอลเราจะได้เจอพวกไอ้หำ
จัดไป
นี่หำไฟลุกแล้วเนี่ย แบนดิส่งดิ report ดิกดรัวๆเลยดิ
กูรีเป็นตาที่แล้วกูรีเกือบยี่สิบอ่ะ
กดอีก โอ้ไอเวนเดฟกูด่าด้วยอ่ะพิมพ์ลงไป อืมไม่ไม่รู้เรื่องคุยเลยนะบอลนะ
พูดไปไม่สนใจเลยควายนะ
ตัวละครเรานี่มันดั้งโง่ดีนะ บอลใต้สะพานบอล
ไม่เห็นได้สะพานวะเออ
มามานี่ปีนมาปีนมาปีนมา ตัวหนึ่ง มึงว่าเราสบายเกินไปไหมไอ้สัตว์
อืม เราชิวจัดเลยมุมนี้
อ่า
เอาวงอยู่ต่อเลยด้วย
เออ รอเลย เดี๋ยวค่อยกลับไปตึกเดิมแคมป์นี่ก่อน
อืม
บอลมึงจะโดนสวนตายแล้วมึง
มันวิ่งมันวิ่ง
อยู่บนสะพานนี้ โอ้ยยิงโดนด้วยกู
โอ้โหเฮ้ยมันมันโดนวงอยู่
บนสะพานวิ่งลงมาแล้วหินก้อนนี้ รอก่อนรอก่อน
กูกูใต้ต่อหม้ออยู่
นี่วิ่งมาแล้ว แอบก่อนบอลใกล้ๆมาบอล หน้าตึก
อืมกูโดนลูดเมื่อกี้
มึงโดนใช่ไหม
เออมันลูดกูมาเมื่อกี้
ลองระวัง ระวังหน้าตึกบอลถอยมาเถอะ
อืม
ดูดิเออยืนยืนตรงนั้นให้กูนะ
อืม
ท่านวิ่งมากำแพงเนี่ยกูช่วยยิงได้รอก่อน
ได้ได้ อยู่ด้านบนนี้
ยืนรอเลย
อืม
ถ้าถ้าไม่ไหวเราวิ่งกลับขึ้นตึกเรานะ
น่ะ
ทางนั้นอ่ะสามตัว ต่ำๆลงมาเป็นห้าอีกสามไม่รู้อยู่ไหน
ที่โปน่ะ
โอ้ย
ไอ้โปออกแล้วนี่หว่า
มีแค่ดิ มึงว่ามันจะมีตัวเดียวในเชื่อกู
ไอ้ไอ้ห่ำอ่ะ หึ เฮ้ยมันยิงกับตัวไหนวะ
อยู่ฝั่งนั้นละบอล
กูโผล่แล้วเพื่อน
แตกหนึ่ง
สวย
รอดูรอดูอีกรอดูอีก
มันขึ้นบนอ่ะ
ผี
ทูทูวิ่งข้ามวิ่งข้าม
อ๋อ เออ ไม่แตกว่ะ บอลถอยเลย
ไปไปไป ขึ้นตึกเดิมเนี่ย
เออ ขึ้นตึกนู้น ระวังด้วยนะระวังคนดักตึกเรานะ ไอ้บอลเร็วรีบขึ้น
มันข้ามไปโน้นละ
อยู่งั้นเออ
ข้ามมานี่นะ
บอลระวังนะ
อืมมีตัวยิงกูมา
มันน่าจะมาฝั่งนี้หมดละ ตรงไหนมั่งปิงลงหรอนี้
หลังตึกนี้รอมันยิงกันก่อนรอมันยิงกันก่อน
เออเออ
ว่าในเต็นท์ล่างๆเนี้ยแถวเต็นท์เนี่ยกูเหมือนว่าจะมีตัวหนึ่งอะ
มึงโดดถังนี้ได้นะเดี๋ยวค่อยโดด ยืนยืนเล่นไปก่อน
เออไม่ไม่เต็นท์
มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น
เต็นท์เนี่ยกูไม่แน่ใจเว้ย เออ
ไม่รู้แต่อยู่ฝั่งนี้มีตัวนึง
ฝั่งเราอ่ะไม่แน่ใจเว้ย
เออ รอก่อนรอก่อน
วงเราได้อยู่
บันไดบันไดบันไดหน้ามึงอะตรงเนี้ย
โอเค
ไอ้ทางซ้ายทางซ้ายไม่ใช่ตรงนั้นนะ
อ่า เอออันเนี้ยนะ
เออ มีระเบิดเปล่าโยนไปก็ดีนะ
ไม่มีว่ะ ที่เดียวคนละตีว่าตัวนะ แต่สองตัว
ยืนอื่นยาก็ได้ยาเยอะบอลยืนไปก่อน
อืม เออวงได้อยู่ไอ้ยโทวิ่ง
นี่อยู่กำแพงนี้ตัวหนึ่ง
อืม ตรงกูอะอยู่ได้อยู่
โอเคเดี๋ยวกูวิ่งไป หลังคาเต็นท์เดี๋ยวกูโดดเต็นท์บอล บอลไม่ต้องโดดบอลไม่ต้องโดด
ไม่ไม่กูล็อกให้เฉย กูล็อกให้เฉย
อยู่ในสองตัว
มันใจเย็นนะ
เออ
เดี๋ยวกูกูยิงสแนปขวาให้ ยาเยอะยาเยอะไม่ต้องรีบ
เห็นกูบอล บอลไม่ยิงอ่ะเอ้า
ไหนวะกูมองไม่เห็น
โอ้ไอ้บอลมันขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ ชิบหาย อยู่ทางซ้ายมึง หน้ามึงแล้วซ้ายขวาเข้าแล้ว อะไรของมึงวะไหนบอกรอให้กูบนหลังคา คุยมาก